โอ้โหไม่ได้ขยับ
บน บนตาย ตายหนึ่ง
มีพี่
หมดไปดีเฮีย
สวยขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ TOSA Hardcore นะครับคลิปนี้นะฮะก็กลับมาถิ่นเก่าที่คุ้นเคยของผมนะครับนั่นก็คือเล่น multiplayer โหมด CDL นะครับเล่นแบบจริงจังนะครับแล้วก็มากับน้องๆใน clan นะครับผมไม่ได้เล่นกันนานนะครับจากที่เคยแบบว่าจำจุดได้นะครับเดี๋ยวนี้ลืมไปหมดแล้วนะฮะความคมก็อาจจะทื่อขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆการเล่น CDL ต้องคมมากๆนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ก็ระดับแข่งกันทุกคนนะครับแต่ละคนนี่คือเก่งๆแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะก็มันมากๆนะครับยังเป็นความรู้สึกดีอยู่เสมอนะครับหวังว่าภาคหน้านะครับก็จะมีอะไรแบบนี้มันๆนะครับเพราะว่าผมชอบแบบนี้มากๆนะครับได้เล่นได้ยิงตลอดเวลานะครับผมโอเคครับผมก็จะลงทั้งคลิป ชนะแล้วก็แพ้นะครับให้ดูบรรยากาศความมันความเข้มของเกมนะครับผมความสนุกมันๆจริงๆนะฮะแล้วก็คลิปอาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับเพราะว่า เวลาที่ผมอัดเป็นเวลาดึกมากๆนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่าดึกแค่ไหนนะครับแต่ดึกมากๆนะครับเพราะว่ามีคนนอนอยู่นะครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับหรือใครอยาก donate ส่วนตัวก็เลขบัญชีใต้จอได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดสมัครสมาชิกนะฮะก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้มีรายได้แบบรายเดือนให้กับผมนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ดู
ก็จะเล่นกับพี่เอกมาชนะนะ200อ่ะ
อาจจะเจอพวกไก่
ไปมี
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
โทษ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 
แตกแตกแตก
ก็บอล
แตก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 
ข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง
โอ๊ยสัตว์เอ้ย มาหลังเยอะ
เฮีย
เอกเอกซ้าย
ไปข้างบนตัวหนึ่งเหรอ
กูฝันไม่ทันได้ยังไงวะ บน บนตาย ตายหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหไม่เห็น อยู่บ้านซ้าย
อยู่ในประตู
โอ้ไม่ตายเจ้ยยิงก่อนอย่างนี้
เฮ้ย ทุบทุกเหลี่ยมเลยวะ เดี๋ยวสโมกตัดกลางให้
อย่าปิงก็ได้เปรียบซ้ายซ้ายพี่โต้ซ้าย
กลาง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยิงสไนใส่กูเหรอ
ไปใหม่เลยไปใหม่เลยไปใหม่เลย ขอทอฟฟี่หน่อย ชั้นสองวะ
โอ้รู้มากกว่าไอ้เหี้ย L2 ตัว
โอ้หลบมาแล้วนะเนี่ย
เอาเหี้ยข้างบนนี่เว้ย
ตายตายตาย
อะไรก็ยังเกิดตรงนี้ให้มันยิงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เนี่ยเอาแกเกิดให้ยิงแก
ข้างบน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 ที่เดียว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยมาข้างบน
อ้าวเหี้ย
เอานอนดิเหี้ยเอ้ย
<laughs> ใจเย็น มันมาดักตอนไหนวะ อยู่ข้างใน
ขวา
โอ้อยู่ไฮกราวไฮกราว ไปใหม่ไปใหม่ ลงมาได้แล้ว
เอา
อุ้ย ความปิง
เกิดก็เฮียอะไรก็เฮียหมดเลยด่านเฮียเนี่ยเริ่มเละเทะแล้ว
เอ้า ตัวเอกเฉย
ตกใจ
ซ้าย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 หลุดซ้ายหลุด โหเยอะว่ะ โอ้โหเยอะเยอะ
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย โหแล้วเกิดโคตรไกลเลย
โอ้ยชั้นสอง
ไม่มันชนะไปเลยวะเสียเวลาเล่นกู
เฮ้ย สีอยู่ เฮ้ย <coughs> เหลี่ยมไหนของมึงวะ <coughs> ยืนในพอยต์สองตัว <coughs> เจ็บมากตัวหนึ่ง
โอ้โหหัวแตกเลย
โอ้ยเกิดให้มายิงได้ไงวะพอยต์ใหม่
เยอะอยู่ตั้งเยอะ
มาบันได มาบันไดบันไดข้างบันไดข้างบันไดข้าง
ยิงเข้าประตูเข้าหน้าต่างเข้าต่างมา
โดนอะไรไปอ่ะ
เอา
เอ้าโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวไปดูพอสามให้
น่าอยู่ก็เลย ผมไปดักพอยใหม่นะ
เฮ้ยขวาขวาพี่
ไปเลย
เฮ้ยมีดาบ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 คนนึง
เฮ้ย ชั้นสามชั้นสาม L เออ
โอ้โหเชี่ยมันตายไวเลยขนาดนั้นเลยวะ มีพี่
หมดไปดิเฮีย
สวยขอบคุณครับ
ครับบอกครับบอกโอ้โหตายไวมากเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ลูกแบบงงอะสไตรเกอร์อะ
ว้า L1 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 ตาย
โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวตายแกไอ้เหี้ย
อืม
โอ้โห มีมันตั้งเยอะอ่ะ
โอ้ยเหลือตัวเดียว สวย
หมดหมดหมด ต่อเลยสองตัวในพอย
โอ้โห อยู่ซ้าย เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย โอ้โหโดนสตัน
สามตัวสามตัวสองตัวสองตัว สองตัว
โอ้ไอ้เหี้ยสตันเหี้ยแกวะ
อ๋อเย็ดเป็ด
พอนี้มันไม่จบหรือจบวะ ไม่จบ พอยหนึ่งดีกว่าพี่
ไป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  ดักให้ดักให้
มีตัวหนึ่งพอดีเลย
โอ้โหมาฮาร์บอลคนหนึ่ง ครับ สวย
200ก็200ดิ
เยี่ยวเหนียวเลยกูหาไม่ได้นานจัด
มันยิงเอ้ยเฮียเดี๋ยว
ดูดิ ดูมันยิงเรา ดูมันยิงเราดิ
<laughs> อะไรมาให้เขาปาดไอ้เหี้ยสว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 ย
ล่ะ
กลับมานั่งเล่นเกม full time
โอ้ยเย็ดเกมกูนึกว่าลาออกหางานใหม่สัส ลาออกมาเล่นเกมอีก เอ้ย
เล่นอ่ะเดี๋ยวพักก่อนสักแป๊บนึง ตีมือเล่นเกมไปก่อน
เฮ้ย โห ไม่กล้ายิงว่ะเพื่อนบัง
ไม่มีคนมา hotel
สวย
ผมเฮ้ย หลังตายผมกันหลังไว้
ขบวนชั้นสองชั้นสอง
ไม่ได้กูหรอก
นี่ไง
ไว้
Desert ยิงหน้าไปดิเฮีย
หลังโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง
ตาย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 
ตัวนึงโอ้โหแม่งมาหลัง3-4 ตัว สวยเตอร์ เฮ้ย
โอ้โหเฮียลำมีด
ไปไหนวะ
เจเค
เฮ้ยนัดเดียวนัดเดียว
โอ้ยเฮียรู้มากด้วย
โหเฮียทำไมเกิดไกลอย่างงี้วะ
สิบเลย5 วิแล้ว
ชั้นบนชั้นสอง
โอ้ข้างบนข้างล่างเลยเมื่อกี้ผมโดน
เอ้ยในห้องครัว ตายละ
มีในห้องนี้อย่าเข้าไป
เฮ้ยแม่งไม่ตายว่ะฮิไฟเฮีย
เอ้ย
จะตายแล้วนะพอยอ่ะอีใส่หูฟังอ่ะ
เอาพี่เป้ เป้โดนเล่นกันเหรอ
เบื่อจุดเกิดมึงมากเลยเฮีย
ไอ้เฮียกระโดดไม่ขึ้นเฉยอะไร ตายไส้สัตว์ชอบไหมข้างบนเนี่ย
เอ้า เรียกหลังเมื่อกี้
เฮีย
เกิดที่เดิมอ่ะ
โอ้โหไม่ตาย
ตาม โอ้โหนักกล้ามจะตายละ ได้ตัวนุกมี กูมันยืนทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ไป
โอ้มาจากตรงกลาง
มึงไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โหไอ้นักกล้าแม่งแม่นว่ะ
อ้าวเฮียพิบเฉยเลยควยเอ้ยกระหลัง
จังหวะนี้สวย
กดไปแล้วพี่ไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ตาย
สวย ยิงศพเฉยเลย
ไอ้เหี้ยปาระเบิดแม่นเนาะ
ทำไมดีวะทำไมดีวะ
โอ้ อะไรวะเห็นปุ๊บตายเลย
เฮ้ย
ยังไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงผมวะ
ครับครับ
เฮ้ยนักกล้ามหน้าประตูเล็ก
เออ
นัดเดียวเลยอะ
ไหนวะ เดี๋ยวมองไม่เห็น
มาน้ำ
เอ้าเฮียหลังเข้าอีก้
โอ
มันเข้าพร้อมกันเยอะมากเลย
โป่งเลยอะ
เหี้ย
ขอ
เฮ้ยหลังมาตัวเล็ก
เคอยู่เคอยู่
เพิ่มมาใหม่ละ
ไป
สวยครับ
ตัวหลุดตัวหลุดตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวหลังมาตัวหลังมาตัวหลังมาตัวหลัง
โอ้ยประตูหน้าประตูหน้า เจ็บหนักแล้วสองตัว
น้ำ
โอ้โหไม่ได้ขยับ เดี๋ยวนะ
อุ้ยเหี้ยโดนแฟด โอ้โหโดนข้างนอกยิง
เข้ามาเข้ามา สวย
โอ้โหเฮียระเบิดติด เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โห
โอ้ยนะ
อยากออก
เหี้ยระเบิดโดนหน้ากู
มีเอานอนอยู่นี่
เอ้ยตำรวจ
โอ้ตำรวจเยอะ
ตายหมด
โอ้พี่ ฟนุก
โอ้
อ๋อหลายทางยิงจังเลยว่า
สองตัว
เดี๋ยวอ้อมไป หวดเลย
โอ้ยเฮียทำกูเล็ก ไอแดงซอสอยู่ในถุงอุ้ยซอสเขากินไปตั้งเยอะมันให้มาเยอะมากเลย
อีกตัวนะสนุกอ่ะ
อีกตัวหนึ่งพี่โอ้
ตัวหลุดหลัง
กินเดี๋ยว
ดูขวาอยู่ ไม่มีคนเหยียบพอยต์
ตัวหลุดหลังอะ ตัวหลุดหลังชิบหายแล้วกู
ดูขวาอยู่ดูขวาอยู่
เมื่อกี้ผมดูหลังเมื่อกี้ผมดูหลังอยู่
โอ้ยพี่ไอ้บนไอ้ป้อมตำรวจชั้นหน้าต่างอ่ะนัดเดียวเลย
โอ้
ตำรวจมีนะ
ห้องครัว
เพื่อน
เอา เฮียเกิดตรงนี้มึงอยู่ตรงนั้นอะ
ครัวมี โอ้โดยนาก้าห้องครัวยิง
เต้ไหมนะข้างใน โอ้โห ยิงมันเห็นกูตั้งแต่เมื่อวานอะ
ห้องครัว โอ้ยห้องครัว ห้องครัวมีนะอีเสื้อเหลืองอะ เออตายละสวย
ตายละ
ไปย้าย
มันเกิดพีหนึ่งมันเกิดพีหนึ่ง
ไฟวันวิ่งไฟวัน
โอ้ยเฮียแม่งนอนอยู่ถังขยะไอสัตว์
มาดับความใหม่ละ
มีขวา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 ใครอะขวา บอกไม่ทัน
โอ้ยนัดเดียวข้างหลังสวย
บอกไม่ถูกไม่เห็นว่าใคร
กูใช้ M4 เหมือนใช้ SMG เลยเฮีย ส่วนแม่งใช้ SMG กูนึกว่า M4 สัตว์
หมดข้างใน
เฮ้ยหลังเข้าผม ไอ้ช่องกลางช่องกลางอะ ช่องกลางไอ้ข้างพอยต์อะ
หลังสุดอ่ะ
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
โหรู้มากสัตว์เลย
เราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เข้าไปนะ
อุ้ยโอ้โหมันดักอยู่ห้องเล็กไอ้ทางเข้าพอยต์อะ โอ้โห เฮียกระโดดไม่ขึ้นวะเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
มันอ้อ
โอ
มไป้
ย
พอยสอง
พีวันมาตัวนึงพีวันมาตัวนึง
ไม่
เข้ามาแล้วด้วย โอ้ยเหี้ยเข้ามาสองตัวระวังอีกตัวนึงนอนอยู่
เอ้ยโอ้โหอีตัวดำมามองยากจริงผมโคตรเกลียดเลยชุดเฮียน่ะ ยืนอยู่ตรงหน้าแต่กูมองไม่เห็นเฉย
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงทางซ้าย
แม่งระเบิดระเบิด กูหมด ไว้ โอ้แฟดกูเพื่อน
เข้าไป
โอ้ยเหี้ยดัก สวย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้ามาทันอยู่ โอ้โหระเบิด
วิ่งไปไม่เคยได้เล่นดีๆเลยนะแม่งจะชอบแบบโห timing เหี้ยๆยิงตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บตัวหนึ่งมาต่อเงี้ย
โอ้ยโดน
ถังขยะเยอะถังขยะเยอะมากถังขยะเยอะมาก
โอ้ไอ้เหี้ย
เอขวาชิดเลย
แล้วเอาเพื่อน ไอ้เหี้ยชุดดำอีสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
บอแบง
โอ้สวยเลย
โอ้บันได
โอ้โหเหี้ยเอ้ยแม่ง
ไปมาดีกว่า
อัดพอยต์อะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปตัวนึง มีตัวนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
อีกตัวนึง
hotel hotel
โดนหลังอีสัตว์เอ้ยกู
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้เปลี่ยนปืนไม่ทันในโต๊ะสนุกอ่ะ
หน้าพี่ไปเลยโอ้ย
โหนอนอยู่
เอ้า มาจากไหนวะแล้วเมื่อกี้มันหลุด point ได้ไงวะ
โอ้ยโดนไกลยิง
จบปะเนี่ยจบนะ
เอาไม่ได้วะ
อื้อหือ
โอ้ยนัดเดียวนัดเดียวคุณแบงค์โอ้ยพี่เบ้ขวา
ตาย มาใหม่ได้ไหม
โอ้โห อ่านไหมอ่ะ
โอ้โหกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ย วิ่งมาถึงแล้วมึงยังจะเกิดอีกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยนัดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
ห้องครัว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 ครัวครัว
ผมอยู่คนเดียวนะ
ยืนพอยให้คนเดียวเดี๋ยวยืนดักข้างนอกเลย
เฮ้ยพี่เป้ แบงค์นี่หว่า
โอ้ระเบิดเหยียบพันเลยพี่ เบอร์3ใต้เลยนะ
เฮ้ยมันอยู่เลนไหนวะ
มกดักหน้าผมเนี่ย
เนี่ย กูเกิดอะมึงโดดเช็คไอ้เหี้ยเข้าครัวสองตัวครัวสองตัว
โอ้ยผมโดนแฟด
มาจากสนุกสนุกสนุกสวยสวยสวย
โอ้ยห้องครัว
สาม เข้าเติมเรื่อยๆเตอร์
โอ้โหเหี้ยมันเก็บหมดเลย
ขวาเจ็บขวาเจ็บขวาเจ็บสวยเตอร์ พี่ไปทำไมไปทำไม
มันไปไฟมันมาแล้วหายแล้วกู
ยัง มันจะให้จบมันจะให้จบ
คิดอยู่ไหนวะ โอ้โหเฮีย
ทีเดียว ทันปะวะเฮ้ยทันอยู่ สวยครับล็อกเลยล็อกเลยยืนข้างในพอคนเดียวพอ
ไปเลย
น้ำลงน้ำลง
เดี๋ยวล็อกเลย
ผมดูน้ำให้
ผมขึ้นนี้แล้วกัน
มาละควันมาละ
ดูรถไฟอยู่ดูรถไฟอยู่ ดูรถไฟอยู่นะ
เฮ้ยสองตัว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 
ไอ้เหี้ยมันเข้าซ้ายมันเข้าซ้ายเข้าซ้าย โอ้ไม่ไหววะสามตัวเลยซ้ายอ่ะในพอยต์อ่ะ
โดนเพื่อนยิง สวย
เข้าซ้ายอย่างเดียวเลย
โอ้ยหน้าต่าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เต็มเดียว
โอ้โหแต้มเดียว
ไม่ทัน ผมนึกว่ามันหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
สวยสวยสวย
โหกูต้องออกแล้วเก็บควอดคิวเมื่อกี้ไฟสองอ่ะ
โอ้โห ไอ้เฮียนี่เน้นกว่า
โอ้โหเหี้ย
โอ้เมื่อกี้ผมเก็บควอดคิวอ่ะไม่ได้ออก
นี่โหดว่ะ